ภาวะรักคนหมดไฟ ซีรีส์วายที่จะทำให้คุณร้อนแรง ออฟกันกำลังจะจุดไฟเปิดบาร์ Burnout ในซีรีส์วายล่าสุด การรักที่เต็มไปด้วยความซับซ้อนและความรู้สึกที่แรงขันกำลังจะเผยแพร่ในช่อง GMM25 และแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในเรื่อง ภาวะรักคนหมดไฟ Burnout Syndrome ซึ่งเริ่มออกอากาศเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายนนี้ ผู้ชมจะได้ติดตามเรื่องราวของ จิระ อรรถพันธ์ พูลสวัสดิ์ผู้ที่ถูกไล่ออกจากงานและต้องเผชิญกับสภาวะ Burnout Syndrome ซึ่งเขาจึงไปหาทางบำบัดจิตใจที่บาร์หนึ่งแห่งที่นี่เขาก็ได้พบกับภีม จิรวัฒน์ สุทธิวณิชศักดิ์หนุ่มไอทีผู้มีเสน่ห์ทั้งสองคนก็พูดคุยกันอย่างถูกคอและแลกเปลี่ยนเบอร์ติดต่อกัน แต่ที่นี่คือจุดเริ่มต้นของความรักที่ซับซ้อนและความสับสนที่แท้จริง จิระยังคงสับสนใจไม่ข้ามใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับก่อกรวิก จุมพลอดุลกิจพร นักธุรกิจเจ้าของแพลตฟอร์มชื่อดังคือความรักที่ต้องการจริง ๆ หรือไม่ หรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับภีมจึงเป็นความรักที่แท้จริง และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนที่พลาดไป ซีรีส์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวความรักของคู่รักวายเท่านั้น แต่ยังเป็นการสำรวจความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ความสับสนของความรู้สึกและการค้นหาตัวตนจริงของตัวละครต่างๆ แต่ที่นี่มีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ซีรีส์นี้ยังมีการแสดงของนักแสดงมากฝีมืออย่าง เอมี่ทอรกลิ่นเนียม เอเจชยพลจุธามาศ และโตทินพันตันตุ้ย ที่จะมาร่วมสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมอย่างแน่นอน ติดตามชมซีรีส์ Burnout Syndrome ภาวะรักคนหมดไฟ ได้ทุกวันพุธเวลา 20:30 น.ทางช่อง GMM 25 และออนไลน์เวลา 21:30 น.บนแอป iQIYI และเว็บ iq.com ติดตามข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับละครและวงการบันเทิงได้ที่ช่องทางการสื่อสารออนไลน์ต่างๆ ดังที่แสดงในบทความ ยืนหนึ่งข่าวละครละครออนไลน์ แล้วคุณคิดว่าความรักของจิระจะไปสู่ทางไหน ความสับสนของเขาจะหาคำตอบได้หรือไม่ อย่าลืมติดตามชมซีรีส์นี้และแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนความคิดเห็นนะครับ